สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องน้ำฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องน้ำฝนนะคะ จะพาไปเล่นเกม ดี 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 Red Simulator นะคะ แต่จะเป็นเกม ดี ดี Red เวอร์ชันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ อยู่ไหนนะอ๋อ นี่ไงค่ะ เราจะเข้าไปนะคะ อันนี้คือภาษาจีนนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาษาได้นะคะอ่าอันนี้มันกดผิดนะคะอ๋อมันเผลอกดไปโดนผิดค่ะขอโทษนะคะ เดี๋ยวมาอ๋อกดไปโดนผิดอีกแล้วค่ะขอโทษนะคะ โอเคขอโทษด้วยนะคะ เราจะต้องเปลี่ยน อืม โอเคก็แล้วกันเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะคะ เอ้ยเป็นภาษาจีนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะเป็นผมสีเขียวๆแบบนี้นะคะ โอ้เรามีปืนด้วยนะคะ โอ้แต่เรายังไม่ถือดีกว่าค่ะ ถือมือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู ที่บ้านหัวใจนะคะ จะพาทุกคนไปบ้านหัวใจนะคะ เราจะพาทุกคนไปบ้านหัวใจกันเลยนะคะ เอ้ย อันดับแรกเราจะพาไปบ้านหัวใจเสร็จแล้วเราก็จะพาไป ที่ไหนนะอ๋อแล้วค่ะ เราตั้งไปบ้านหัวใจเสร็จแล้วเราก็จะพาไปที่ตลาดแล้วก็ แล้วเราก็ไปคอกของสัตว์นะคะ เพราะว่าคอกของสัตว์นะคะ อยู่ใกล้บ้านหัวใจมากเลยนะคะ โอเคขับแรงนิดหน่อยนะคะ โอเคใกล้ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เองค่ะ โอเคเราก็จะบินไปดูคอกสัตว์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคอกสัตว์ก่อนแล้วค่อยไปดูบ้านหัวใจนะคะ นี่คือคอกสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านหัวใจเลยค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราไปพาไปดูว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะ มีหมูนะคะ หมูข้างในก็มีนะคะ มีลูกด้วยเราพาไปดูลูกใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ และก็มีวัวนะคะ ข้างในก็มีวัวค่ะ แล้วก็มีหมูอยู่ข้างนอก มีไก่นะคะ แล้วก็มีวัวอยู่ข้างนอก แล้วก็มีแพะนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหัวใจกันเลยค่ะ บินกันเลยนะคะ บินตรงเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็บินไปต่อเลยค่ะ ไปกัน ต่อ นี่แล้วเราก็จะเห็นอ่างแช่น้ำสกุชชี่นะคะ ก็แสดงว่า เออ อันนี้ทะลุลงมานะคะ เอ้า อ๋อ มันบั๊กนะคะ โอเค เราออกมาจากโลกนะคะเนี่ย คือมันบั๊กอะค่ะ งั้นเราขอไปตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่บ้านหัวใจใหม่นะคะ เราขอหาที่ไปก่อนนะคะ อ๋อ นี่เป็นสถานีอื่น อ๋อ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้อยู่นะคะ แต่เราจะไปตรงที่ท่าเรือนะคะ อันนี้คือไม่ใช่นะคะ อ๋อ ตรงนี้แหละค่ะ คือที่ท่าเรือ โอเค ตรงนี้แหละค่ะ ที่เราจะพาไปบ้านหัวใจนะคะ มีรถเราจอดอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะคันสีฟ้าค่ะ เราก็จะบินไปกันเลยนะคะ โอเค แล้วก็จะบินยาว ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่บินขึ้นไปนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าบ้านหัวใจอยู่ตรงไหน ก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ นั่นนะคะ มีบ้านหัวใจอยู่แล้วก็มีอ่างสกุชชี่ด้วยนะคะ อ่างแช่น้ำนะคะ นี่นะคะ เจอแล้วนี่ค่ะ บ้านหัวใจนะคะ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ชั้นนะคะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ดูดีๆก่อนนะคะ อ๋อ มีสี่ชั้นจริงๆค่ะ ก็ลงเลยค่ะ โอเค ก็มีอันนี้อัตโนมัตินะคะ ขึ้นไปชั้นที่หนึ่งก็จะมีเก้าอี้หัวใจนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะเป็นรูปหัวใจนะคะ ไม่ใช่รูปผีเสื้อนะคะ แค่มันหันทางเดียวกันนะคะ มันก็เลยเป็นรูปผีเสื้อนะคะ นี่ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะให้เราจัดห้องอะไรก็ได้เองค่ะ แต่ถ้าไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนี่ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่ตลาดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องย้ายอันนี้ไปตรงที่อื่นก่อนนะคะ โอเค เราต้องมาตรงนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูที่ตลาดนะคะ เดี๋ยวเราเอารถจากตรงนี้นั่นแหละค่ะ อ่ะ เอารถคนอื่นได้นะคะ อันนี้คือรถใครก็ไม่รู้แต่เราเอาได้ค่ะ ว่าเราขโมยเขาค่ะ นี่แหละค่ะ เราตรงไปแล้วเราก็เลี้ยวนะคะ เราก็ตรงไปนะคะ มีเด็กมาเล่นสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จอดนะคะ นี่นะคะ นี่อันนี้คือหน้าตาเราใส่แมสด้วยค่ะ อันนี้เป็นธีมสีเขียวนะคะ มากดตรงนี้เลยค่ะ นี่กดตรงนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็จะข้ามสะพานมาเดินซื้อของที่ตลาดนะคะ นี่ค่ะ ซื้อ สามร้อยก็ได้นะคะ ก็ซื้ออันนี้ สามร้อยนะคะ แล้วก็เหลือ โอ้ได้หนึ่งหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นสามพันโอ้ได้ตังค์เยอะอยู่นะคะ นี่สองร้อยเราก็จ่ายไปเลยค่ะ สามร้อยค่ะ สี่ร้อยค่ะ แล้วเราก็จะไปกินให้ดูนะคะ เราจะซื้อให้หมดร้านเลยนะคะ เออซื้อไม่ได้นะคะ มันมีร้านขายตุ๊กตาด้วยนะคะ ซื้อไม่ได้นะคะเพราะว่าเราซื้อเยอะไปเกินนะคะ แต่เราจะพาไปที่เซเว่นนะคะ กันค่ะเออโอเค ตรงนี้ คือ แสดงค่ะแสดงแสดง เดี๋ยวเรา ก็จะเอาอันนี้ไปนะ แสดง แค่เล่นๆนะคะอันนี้แค่เล่นๆน้องๆทุกคนห้ามทำตามเด็ก ขาดนะคะ จะเอาไปไว้ที่เซเอ๊ะที่สนามเด็กเล่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอารถอ้อรถอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเซเว่นนะคะ แล้วเราก็ ก่อนจะไปเซเว่นเดี๋ยวเราจะพาไปที่สวนสนุกกันนะคะ มันจะเป็นรูปปราสาทนะคะ โอ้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  ซึ่งเราก็ขับรถไม่ค่อยจะเป็นนะคะ ขับรถไม่ค่อยจะเป็นเลยค่ะ ขับรถยากมากค่ะ แล้วก็ถึงนี่แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไป เล่นอันนี้กันนะคะ ม้า นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ขี่ม้าโยกเยกนะคะ แล้วเราก็จะพาไปเล่นชิงช้าสวรรค์ นะคะ เราเอาลูก เห็ดค่ะ แต่เราจะไปปรับอันนี้เป็นตอนกลางคืนก่อนนะคะจะได้สวยๆค่ะ นะคะสวยมากเลยนะคะ นี่ของเราลูกเห็ดค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ ถ้าเราจะไปเซเว่นกันเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ก่อนนะคะ เอารถเรากันค่ะ มีต้นคริสต์มาสด้วยค่ะ สวยมากค่ะ ก็แบบว่าเราต้องจะไปเซเว่นตอนกลางคืน โอ้ขับรถไม่ค่อยเป็นเลยนะคะเนี่ย กดไฟได้นะคะ อืม เราเลยมาแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรมันมีทางข้างหน้าทางลัดบ้านเรานะคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกันเลยค่ะ เราก็เลยบ้านของเราไปก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะไปจอดที่ เซเว่นจอดหน้าตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะเราก็เออไม่ใช่เราไม่ได้มาซื้อของนะคะเราจะมาตรงนี้ค่ะกินอาหารยังไงรู้ไหมคะ เรามาตรงนี้แล้วเราก็กดที่กระเป๋าแล้วก็ แล้วก็กินได้นะคะ นี่น่าจะอร่อยนะคะอันที่สอง ไส้กรอกน่าจะอร่อย อันนี้อย่างที่สามนะคะอันนี้อย่างที่สี่นะคะสายไหมนะคะได้สีเหลืองค่ะอันนี้อย่างที่ห้านะคะ เอากดผิดค่ะ อันนี้อย่างที่อย่างที่ห้านะคะเนี่ย มันกดผิดค่ะ อันนี้อย่างที่หกนะคะ อันนี้อย่างที่เจ็ดนะคะอันนี้อย่างที่แปดนะคะอร่อยทุกอย่างค่ะ กลับบ้านไปนอนกันเลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากเห็นบ้านเราเอ้ยอยากอยากเห็นบ้านใครอีกนะคะ เราจะพาไปดูบ้านเลยนะคะอืม เราจะไปให้ดูบ้านเรานะคะไปดูบ้านเราค่ะ นี่คือน้องแมวค่ะน้องแมวที่ เดี๋ยวเราจะอันนี้น้องแมว เดี๋ยวเราอุ้มน้องแมวให้ดูนะคะ นี่นะคะคือน้องแมวแต่ทุกคน เดี๋ยวเราจะให้น้องแมว นั่งอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาให้ดูตรงนี้ค่ะจากที่มันมีหนึ่งชั้นใช่ไหมคะถ้าทุกคนมีบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะจากที่มันมีหนึ่งชั้นใช่ไหมคะมันมีปุ่มตรงนี้แล้วเรากด จะเป็นบ้านใต้หลังคานะคะ มีบันไดด้วยค่ะ แต่เราก็จัดเองได้แต่เรายังไม่จัดนะคะเพราะว่าเราจัดไม่ค่อยสวยค่ะ เราจะให้น้องแมวมานอนด้วยนะคะ เราจะเปลี่ยนชุดนอนนะคะ นี่ค่ะ โอเคเมื่อกี้เปิดอันนี้ค่ะ น้องแมวนอนเฝ้านะคะ โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะท่านผู้ชมค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ